สวัสดีปีใหม่จาก LUSH Thailand ค่ะ
ถึงชาวลัชชี่ทุกคน Merry Christmas นะคะ
And Happy New Year ค่ะ
圣诞快乐，新年快乐！我祝大家万事如意，身体健康。
เอา Merry Christmas สำหรับปีนี้นะคะ แล้วก็ Happy New Year สำหรับปี 2022 ด้วยค่ะ
Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ
Feliz Navidad y feliz Año Nuevo. Que sea el mejor año y que huele como LUSH y brilla como LUSH.
Merry Christmas and Happy New Year! Wir wünschen euch frohe Weihnachten und ein gutes neues Jahr.
Merry Christmas แล้วก็สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Joyeux Noël, que votre Noël soit radié de lumière, d'amour et d'amitié.
クリスマスと新年おめでとうございます。あなたの新しい一年間にいいことだけに会うようにお祈りします。
Merry Christmas and Happy New Year
Merry Christmas 그리고 여러분 새해 복 많이 받으세요.
Merry Christmas and Happy New Year.
Bonne corazón es bono uy vet. เย้เอเกเชเกเตร
Merry Christmas
And Happy New Year ค่ะ
Merry Christmas and Happy New Year. สวัสดีปีใหม่เจ้า ขอให้มีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงนะเจ้า
ขอบคุณลัชชี่ที่คอยสนับสนุนพวกเรามาตลอดนะคะ
ขอให้เป็นปีที่ทุกคนได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งดี
ขอให้มีความสุขกันทุกๆคนเลยนะคะ
ก็ปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ลัชชี่ของเรานะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมาก ๆ เลยนะคะ
ขอให้ชาวลัชชีนะครับ อยู่ดีมีแห้งในมือปีใหม่ที่สิฮอดนี่ครับ สุขสุขกันนะครับ ขอบคุณครับ
ยังไงก็ขอให้ชาวลัชชี่ทุกท่านครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพ
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ
ก็ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็เงินทองไหลมาเทมานะครับ
Wish you guys all the best from LUSH Thailand.
ขอบคุณที่สนับสนุนเรามาตลอดปี 2021 นะคะ ขอให้ทุกคนเจอแต่เรื่องดีๆในปีหน้านะคะ
ขอให้มีความสุขหลาย ๆ เด้อค่ะเด้อ
ขอให้ชาวลัชชี่ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ